มาติดตามข่าวภาคเที่ยงกันต่อนะคะปปช.ได้มีการเปิดบัญชีทรัพย์สินหนี้สินนะคะของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.รวมทั้งสิ้น 28 คนด้วยกันปรากฏว่านายฉัตรชัยปิยะสมบัติกุลนะคะมีทรัพย์สินมากที่สุด 1,500 ล้านบาทค่ะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ได้เปิดแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เข้ารับตำแหน่งในวันที่ 2 และ 9 ตุลาคมก็พบว่าผู้ที่มีทรัพย์สินมากที่สุดก็คือนายฉัตรชัยปิยะสมบัติกุลและคู่สมรสมีทรัพย์สินรวม 1,499 ล้านบาทส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัญชีเงินฝากกองทุนรองลงมาก็คือนายอนุมัติอามุตและคู่สมรสนะคะมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 337 ล้านบาทแล้วก็นายมหันนพเดชวิทักษ์และคู่สมรสมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 230 ล้านบาทขณะที่นายโกศลเพชรสุวรรณมีบัญชีทรัพย์สินน้อยที่สุดจำนวน 2,300,000 บาทไม่มีหนี้สินค่ะสำหรับนายทหารที่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้จำนวน 17 คนนะคะก็พบว่าพลโทโปดกบุญนาคอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและคู่สมรสมีทรัพย์สินกว่า 156 ล้านบาทไม่มีหนี้สินพลตรีอภิรัตน์คงสมพงษ์และคู่สมรสมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 120 ล้านบาทและพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์และคู่สมรสนะคะมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 83 ล้านบาท